สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การกินนะครับของทิดจุกนะฮะวันนี้สั่ง โอ้โห สั่งข้าวพันผักนะฮะ ไม่ได้ใกล้ไม่เห็น ข้าวพันผัก ข้าวพันผัก โอ้ ขาวจัง แสงดีจัง จริงๆเลย อันนี้อะไรเนี่ย เกี๊ยว อันนี้ ไอ้น้ำจิ้ม ไอ้ ไอ้ เรียกไม่ถูกอีก อันนี้ซอสพริกแน่เลย ใช่ไหม นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าตามันเป็นอย่างนี้ จะเอาให้ดูดีๆ กันไปเลย นี่นะครับ นี่ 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 เอาให้มันหกไปเลย เอ้า นี่ครับ นี่ครับ นี่ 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 ข้าวผัด โอ้ย แสง เอา คุมแสงหน่อย นี่นะครับ ไข่นึ่ง เรียกว่า นี่นะครับ อันนี้ก็ไข่ นี่ก็ อ๋อ ผักชีใช่ไหม เดี๋ยว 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 ประมาณนี้ เดี๋ยว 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 จัดระเบียบแนบ นี่ครับ นี่ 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 ข้าวพันผักนะฮะ ข้าวพันผัก ข้างในนี่เขาก็จะพัน ก็จะใส่ผักไว้สารพัดผักเลยนะครับ อาหารพื้นเมืองอำเภอลับแลนะฮะ นี่นะครับ มีผัก มีหมู มีเต้าหู้สารพัดผักนะครับ ฟักทอง ฟักทอง อ่า แครอท แครอทถูกไหม <laughs> พูดไปเรื่อยเฉยเลย <laughs> พูดถูกหรือเปล่า อ่ะ อันนี้แบบหนึ่งนะฮะ เป็นไรครับ ใส่ยั่วๆ ใส่มั่วๆกันไปเลยเนาะ นะฮะ กินทีเดียว จบ นะครับ จะนั่งอีกที่ ไปอีกที่หนึ่ง กระดาษไปอีกที่หนึ่งละ โอ้ย พี่เอ้ย คิดหลายตลบนะครับ นู่นนี่นั่น กว่าจะลงตัว เอาจะนั่งข้างล่าง จะนั่งข้างบนอะไรไม่รู้ ใส่เข้าไปตามใจชอบ ซอสพริกอันนี้ จัดไป อืม ยัง ยัง ยังไม่หมด มือเปื้อนไปก่อน อันนี้อีกนะครับ อันนี้อีก ข้าวพันไม้นะครับ ข้าวพัน ข้าวพันไม้นะครับ เขาก็จะ ไปทำบน เตานะฮะ แล้วเขาก็ เป็นแผ่นวงกลมนะครับ เป็นแผ่นวงกลมไล้บนผ้าบน หม้อนะฮะ หม้อที่ตั้งน้ำน้ำร้อน บนเตาไฟนะครับ พอเขาทำเป็นแผ่น กลมๆใช่ไหม แล้วเขาก็พอมันสุกแล้วก็เอา ไม้เข้าไปทาบแล้วก็หมุนพับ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 หมุนไปหมุนไปให้มัน จากแผ่นกลมให้เป็นเส้นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ดึงไม้ออกนะฮะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้มีกี่ชิ้นเนี่ย สอง โอ้ยร้อน สี่ สอง สี่ หก แปดชิ้นนะฮะ นี่มีแปดชิ้นนะครับ เดี๋ยวได้แบ่ง แบ่งมุม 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 แบ่งกัน นะฮะ อ่า ก็จะใส่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะจิ้มเอาก็ได้ หรือจะยังไงก็แล้วแต่ กินได้หมด นะฮะ อ่ะ เอาอย่างละ นิด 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 อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อาหารพื้นบ้านของ ชาวพี่ พี่น้องอำเภอลับแลนะครับ โอ้ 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 อ่ะ วุ่นวายสับสน <laughs> วกวน <laughs> วุ่นวาย เดี๋ยวนะ <coughs> มือมันเปื้อน เดี๋ยวจะไม่สะดวกในการกินนะฮะ จะกินช้อนกินอะไร อาจจะกินช้อน จะกินด้วยช้อน จะกินตะเกียบก็ว่ากันไปนะ เอ้า พี่น้องเอ้ย มา กินด้วยกันนะครับ ตักกินได้เท่าไหร่ เอาแค่เท่านั้นฮะ อันนี้จะกิน จะจับ จะกินยังไงได้หมดนะ อืม ลนลนลน เอาลืมไป จำผิดสูตร อันนี้คือน้ำจิ้ม <laughs> แต่กินได้หมดนะครับ ไม่เป็นไร อยู่ที่เราชอบ อันนี้จะใส่นี่ก็ได้ อันนี้ใส่นี่ก็ได้ ได้หมดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพื้นที่หน่อย ผมก็ลืมไป ว่ามันมีน้ำจิ้มต่างหาก เติมเติมกันไปครับ แต่นี่อ่ะ กินคู่กัน <coughs> นะฮะ อ่ะ จิ้มเข้าไป โอ้ย <laughs> อืม จิ้มเข้าไป อืม น้ำจิ้มก็เป็นน้ำพริก น้ำปลาหวาน ใส่มะขาม เปียก หิวมะม่วงขึ้นมาเลยทีเดียวครับ น่าไปจิ้มมะม่วง อืม อืม <coughs> กินได้หมดครับ ทั้งมือทั้งไม้ทั้งตะเกียบช้อน ไม่ได้มีช้อนมานะครับ ต้องใช้ตะเกียบ อืม เลตุมเปละละเลตุมเป เลตุมเปละละเลตุมเป เอาใส่เข้าไปเดี๋ยวจะไม่ถึง เดี๋ยวจะกินไม่อร่อย อืม ใจใจใจ ใจใจใจ วอนหลวงพ่อรวยช่วยที อืม อืม ดูครับ จับไม่ค่อยเป็น อืมมัด อ๋อ มัดละ มาไวจริงมด <coughs> ติดไอ้นี่เข้าไปกินเป็นหนึ่งตัวแล้ว กินมดเขาว่าโง่เห็นไหม <laughs> ไม่ต้องกินก็โง่ครับ <laughs> โง่อีกแล้ว อันนี้สี่สิบนะครับ ข้าวพันผัก ข้าวพันไม้ ยี่สิบ แปด แปดแผ่น ยี่สิบ <coughs> น้ำจิ้มนี่นึกถึงมะม่วงเลยครับ รสชาติเดียวกันเลย อืม แหม่ อันนี้ติดกล่องเลย อันสุดท้ายแล้ว ข้าวพันผัก เมืองลับแล เรียบร้อยนะครับ เพิ่มขยะให้แก่โลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ จนได้ โอ้ย เสร็จภารกิจครับผม กับข้าวพันผัก เมืองลับแล สวัสดีครับ